สวัสดีครับคุณที่เกิดนักษัตรมะเมียนะครับในช่วงปักษ์หลังสิงหาคมครับภาพรวมนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะมีความลงตัวมากขึ้นมากกว่าเดิมครับไม่ว่าคำพูดการติดต่อการเจรจานะครับมีผลที่ดีต่อตัวคุณเองครับพูดดีเป็นศรีแก่ปากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมในเรื่องของคำพูดนะฮะจะนำพามาซึ่งเรื่องของการงานที่โดดเด่นครับนำมาซึ่งเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ดูดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะใครที่รอคอยเรื่องเกี่ยวกับโอกาสทั้งเรื่องของการงานและการเงินในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็พื้นฐานดวงในขณะนี้ครับยิ่งนะฮะมูเตลูครับยิ่งมูเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับยิ่งทำบุญสุนทานเท่าไหร่ยิ่งจะส่งเสริมวาสนาให้กับตัวคุณเองในช่วงนี้มีความโดดเด่นเป็นที่สุดครับและสำคัญที่สุดครับเรื่องของความรักช่วงจังหวะตอนนี้มีเสน่ห์มากๆเพราะมีดาวศุภเคราะห์ทำมุมดีต่อดวงของนักษัตรนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับ